อ่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเป็นจังไดเป็นจังไดบัดที่นี่ เป็นไดตารางเฮาคือจับเข่าคักแน่แท้ท่านผู้ชมค่ะบัดที่นี่อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ อ่างวดที่ลงให้ไปแล้วเนาะ สังเกตตารางนะคะท่านผู้ชมค่ะแปดหนึ่งตรงๆเลย อ่ะ ตอนที่เราลงให้แรกๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ให้อยู่แล้วเนาะแปดหนึ่ง อ่า หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ามาดูกันนะคะเจาะเน้นให้เจาะเข้านะคะงวดนี้ สามตัวเจ็ดแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งอ่ะ สี่ตัวหกเก้าแปดหนึ่งก็เสียดายอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะสี่เราไม่มีนะคะ อ่า อ่าที่เข้านะคะท่านผู้ชมขาก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูดูผลออกก่อนดูผลออกก่อนลืมลืม เจ็ดเก้าเก้าสี่แปดหนึ่งอ่ามาดูเลขเด่นเรานะคะหนึ่งเข้า เอ่อด้านหน้าเข้าเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชมขาเจ็ดเก้าเข้าเนาะ อ่า ด้านหลังเราโอ้ยท่านผู้ชมดู สี่เจ็ดแปดหนึ่งเนาะตัวกันเรา อ่าดีใจด้วยนะคะแปดหนึ่งเจาะแปดหนึ่งเข้านะคะแล้วก็ อ่าของคุณยายของคุณยายก็เข้าสูตรยาวนะคะแปดหนึ่งตรงๆนะคะของคุณยายเข้านะคะ อ่าตามต่อตามต่อนะคะ อ่าต่อไปแอดเรจะเน้นสูตรนะคะลาวพัฒนาจะเน้นสูตรนะคะเพราะว่าสูตรเข้าเนาะ อ่ามาดูกันเซียนกลางดงแล้วก็มาดามนะคะ เซียนกลางดงกับมาดามนะคะ ของมาดามก็เข้าเด่นนะคะหนึ่ง เซียนกลางดงเข้าแปดอ่ามาดูแปดหนึ่งตรงๆเลยนะคะแปดหนึ่งตรงๆเลย อ่า ของมาดามก็หนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมขาหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะเพื่อนให้หกหนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชมขา อ่าเข้านะคะท่านผู้ชมอ่าแสดงความดีใจด้วยนะคะ อ่าสูตรของ มาดามแล้วก็เซียนกลางดงเข้านะคะแล้วก็ของเอเรเข้าแล้วก็ของคุณยายเข้าสูตรยาวนะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ผลออก หลังผลออกนะคะเจ็ดเก้าเก้าสี่แปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะก็แสดงความยินดีด้วยนะคะใครมีโชคมีลาภเนาะ อ่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวตามให้นะคะท่านผู้ชมคะจะเน้นลงสูตรนะคะ เพราะว่าเพราะว่าสูตร ตารางตารางเลขเด่นของเรานะคะ เดินดีนะคะท่านผู้ชมคะจะว่ายังไงนะคะอ่ะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้เป็นหลังหวยออกนะคะท่านผู้ชมคะก็มาพูดให้กันฟังเนาะเข้าเนาะ ต่อไปจะเน้นที่สูตรนะคะท่านผู้ชมคะ